นี่นะเราจะมาทำการทุบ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  แล้วก็เอาไปต้ม ในน้ำเดือดๆตอนนี้ก็หมูสามชั้น หมูสามชั้นที่เราจะไปทำหมกหน่อไม้ให้เป็นชิ้นทองคำ
หมกหม้อหมกหม้อ
หมกหม้อหมกหม้อไม่มีใบตอง
นี่ตัวไหนใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวหั่นหมูก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปดูนี่คือหน่อไม้ที่กำลังต้มอยู่จ้ะ นี่กำลังต้มอยู่ อันนี้คือเราตำเนี่ยหั่นหมูแซ่บก็ตัวนี้
หมกหมกทำไม
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ
ทำไมสดได้ทำไม
หน่อไม้สดๆแล้วก็มีต้มไว้กินกับน้ำพริกก็มีดูดิอยู่เบลเยียมก็มีหน่อไม้กินนะใครจะเชื่อเราบ้าง
ตอนนี้ก็รอแกงเดือดนะคะ เป็นไงคะหน้าตาน่ากินไหมจ๊ะ นี่เปิดมา หอมมาก อยากให้ทุกคนได้กินได้กิน ลองตอนนี้เรียกคนชิมมาแล้วนะคะ มาแล้วจ้า
เสียบเลย
คนชิมสุดหล่อของเราก็มาแล้ว
แต่ว่าใส่กะทิ
เป็นจังไงคะ ลองสิจ๊ะ
ชิมเนื้อหน่อไม้
คนรอก็รอแบบใจจดใจจ่อนะ กินได้ไหมกินได้ไหมกินได้ไหม
หอม
อุ้ยบอกว่าแซ่บค่ะเขาบอกว่าแซ่บการันตีเลยว่าแซ่บคักๆนี่ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นในกระทะ อยู่ในต่างแดนเบลเยียมมารางวัลแห่งความอร่อยนะคะทุกคน